สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมรวมทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆครับวันนี้อยากถามคุณผู้ชมนะฮะบริเวณที่บ้านครับผมหลังจากใช้อินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วมี Wi-Fi เรียบร้อยนะพอขึ้นไปห้องนอนหรือไปหน้าบ้านหลังบ้านเคยมีปัญหาว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอ่อนแล้วใช้ไม่ได้ไหมครับวันนี้ฮะเท็ดดี้มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆครับนั่นก็คือเจ้า mercusys ตัวนี้ครับผมสามารถช่วยขยายสัญญาณให้ครอบคลุมทั่วบ้านหรือบริเวณที่คุณผู้ชมต้องการเพียงแค่ราคา200 กว่าบาทครับไป unbox ดูกันดีกว่า นี่คืออุปกรณ์ขยายสัญญาณ Wi-Fi ของคุณผู้ชมครับผมสามารถขยายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมทั่วบ้านด้วยราคาเพียงแค่200 กว่าบาทจริงๆนะครับผมเจ้าตัวนี้ฮะยี่ห้อ mercusys ครับผมนำเข้าโดยบริษัท tp-link ฮะพอบอก tp-link นี่หลายคนร้องอ๋อเลยใช่ไหมเพราะว่ารู้กันอยู่ว่าเจ้าบริษัทนี้นะครับเขาทำการจัดจำหน่ายอุปกรณ์การสื่อสารชั้นนำของประเทศไทยเลยฮะเจ้าตัวนี้ครับแค่เสียบก็สามารถขยายสัญญาณได้แล้วซึ่งจากการทดสอบของเราครับเราพบว่าเจ้า mercusys mw300re ตัวนี้ฮะสามารถขยายสัญญาณไปได้เกือบ 50 เมตรเชียวนะในพื้นที่โล่งนะครับเราทำการทดสอบกันดูก่อนอื่นครับเรามาดูในกล่องนะฮะเขาก็จะมีแบบเฮ้ยตรงนี้มาให้เราเรียบร้อยเลยเพื่ออธิบายการใช้งานของเขาครับก็คือรับสัญญาณนะฮะจากจุดที่สัญญาณอ่อนที่สุดของ Wi-Fi บ้านที่เรามีและขยายสัญญาณต่อออกไปฮะคุณผู้ชมฮะเราทดสอบและเป็นปลื้มมากเลยฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ครับมา unbox ดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรยังไงบ้างครับ พอเราแกะกล่องออกมาครับคุณผู้ชมฮะเราจะพบว่าครับที่เขามีมาให้ฮะอันดับหนึ่งคือคู่มือเลยครับเด้งมาเลยฮะซึ่งคู่มือมีหลายภาษามากแต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะจ๊ะตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับดูคลิปวิดีโอนี้แล้วทำตามได้ต้องบอกเลยว่าการติดตั้งเจ้า mercusys นี่กับระบบ Wi-Fi ในบ้านของเราเนี่ยง่ายสุดๆเลยครับ ต่อไปครับเราก็จะเจอเจ้า mercusys เนี่ยนี้ครับผมอยู่ในกล่องของเราตรงนี้ฮะมาปั๊บนะฮะด้านในนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีสายไฟอะไรสักอย่างหนึ่งเหตุผลที่มันไม่ต้องมีสายไฟครับมันไม่ได้มีอะไรยากเลยฮะคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าฮะในตัวของเขาเนี่ยเขามีปลั๊กไฟให้เราเรียบร้อยครับเป็นปลั๊กไฟแบบแบนที่เราสามารถใช้ได้ทั่วไปเลยครับในบ้านเราฮะมีพร้อมเรียบร้อยครับผมอุปกรณ์ตัวนี้ฮะมีเสารับและส่งสัญญาณมาให้ถึง3เสาครับผมวิธีการเปิดใช้เสาก็แค่เปิดของเขาขึ้นมาตรงนี้ด้านที่1ด้านที่2และหลังจากนั้นก็เปิดตรงกลางขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะ200 กว่าบาทมีให้3เสาและขยายสัญญาณให้เราได้กว้างไกลมากๆครับผมโดยระบบการทำงานของเขาจะแสดงผลโดยการใช้หลอดไฟตรงนี้ที่จะแสดงสีให้เราเห็นมีทั้งสีแดงสีเหลืองและสีเขียวเพื่อแสดงสถานะการใช้งานว่าพร้อมที่จะใช้งานหรือเปล่าครับอุปกรณ์ตัวนี้รับประกันโดย TP-Link Thailand ฮะรับประกัน 1 ปีเต็มเลยครับรับประกันศูนย์ครับใครสนใจอยากสั่งซื้อนะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วครับไปกดสั่งซื้อกันได้เลยไปเราไปดูการทดสอบการติดตั้งและการใช้งานกันดีกว่าครับ การติดตั้งและใช้งานครั้งแรกไม่มีอะไรเลยครับคุณผู้ชมฮะเพียงแค่เสียบเข้าไปที่ปลั๊กธรรมดาครับเปิดสวิตช์ครับจากนั้นมาสังเกตที่ไฟโดยบริเวณด้านล่างนี้ครับผมที่เขียนว่า Signal นี่ครับผมเขาจะกระพริบแบบนี้และค้างเป็นสีแดงแบบนี้เพื่อรอให้เราทำการเชื่อมต่อครับเราเข้าไปที่คำว่าการตั้งค่าครับจากนั้นเลือกคำว่า wifi ครับจากนั้นเราจะเจอคำว่า mercusys อยู่ตรงนี้ครับผมที่เป็น mercusys แตะเข้าไปเลยครับผมแตะเข้าไปที่คำว่า mercusys ครับเขาจะพาเรามาที่หน้านี้โดยอัตโนมัติหมายความว่าเราจำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วครับหลังจากนั้นเราใส่รหัส 6-15 ตัวอักษรในโทรศัพท์มือถือของเราในบรรทัดแรกครับจากนั้นฮะใส่รหัสตัวเดิมที่บรรทัดที่ 2 ที่เขียนว่า confirm your password ครับ เมื่อใส่เรียบร้อยครับให้กดคำว่า login ครับ แตะไปที่คำว่า login เลยครับผมจากนั้นเขาจะพาเราไปสู่หน้าต่อไปโดยอัตโนมัติครับ เมื่อมาถึงหน้านี้ครับให้เราเลือกใช้สัญญาณที่เราต้องการจะทำการเชื่อมต่อครับหากว่าเราเปิดเฉพาะตัว 5G ไว้ระบบจะทำการค้นหาไม่เจอจะค้นหาเจอเฉพาะในส่วนที่เป็น 4G ครับเราแตะเข้าไปครับหลังจากนั้นฮะให้เราใส่รหัสหรือ password ที่ใช้กับ Wi-Fi ปกติของเราเข้าไปครับใส่เข้าไปในบรรทัดแรกนี้ครับ เมื่อใส่รหัสไปเรียบร้อยครับในส่วนของบรรทัดที่2ครับเราจะใช้ชื่อ Wi-Fi เดิมของเราหรือจะเปลี่ยนก็ได้ครับในที่นี้เราจะเปลี่ยนเป็น MS ครับเพื่อให้ทราบว่าเราจะทำการเชื่อมต่อกับเจ้า mercusys ครับจากนั้นกดคำว่า next ครับ เมื่อกดคำว่า next เรียบร้อยครับ สังเกตไฟตรงนี้ฮะเขาจะทำการกระพริบครับเราจะรอให้ไฟตรงนี้กลายเป็นสีเขียวเมื่อกลายเป็นสีเขียวเมื่อไหร่ก็แปลว่าพร้อมจะใช้งานครับในขณะที่ฝั่งโทรศัพท์มือถือของเราเขาจะพาเราไปเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi เดิมที่เรามีใช้อยู่หากเราต้องการจะใช้ครับเราตรงนี้เป็นสีเขียวก่อนและเราทำการเชื่อมต่อกับเจ้าชื่อใหม่ที่เราทำตรงนี้ครับคือ MS สังเกตไหมครับว่าไฟเป็นสีเขียวแล้วเราเชื่อมต่อกับ MS ได้เลยครับและใส่รหัสผ่านที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่ครั้งแรกครับและทำการเชื่อมต่อครับเพียงแค่นี้โทรศัพท์มือถือของเราก็จะเชื่อมต่อกับเจ้า mercusys ตัวนี้และพร้อมที่จะใช้งานได้แล้วครับ การเชื่อมต่อแบบที่2ครับเราก็แค่เสียบปลั๊กเข้าไปธรรมดาครับและหลังจากนั้นมาค้นหาปุ่มที่ชื่อว่า WPS ที่เราเตอร์ของเราอาจจะต้องกดค้างไว้สัก5วินาทีและปล่อยนิ้วครับให้เจ้าไฟสัญลักษณ์ WPS นี้กระพริบจากนั้นมากดปุ่ม Reset ที่ mercusys 1 ครั้งหลังจากนั้นเราจะเห็นแสงไฟสีแดงนี้กระพริบครับรอจนกระทั่งมันหยุดกระพริบและสว่างเฉยๆแค่นั้นก็พร้อมจะใช้งานเรียบร้อยแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะผมเอาเจ้า mercusys เนี่ยมาต่อไว้ข้างนอกแบบนี้นะโดยสายไฟยาวประมาณ5เมตรและห่างจากตัวเราเตอร์ของเราอยู่ประมาณ10เมตรครับในขณะที่โทรศัพท์มือถือของเราตอนนี้เราเชื่อมต่อกับเจ้า mercusys ไว้นะผมเขียนไว้ MS นี่นะครับดูสัญญาณ Wi-Fi ด้านบนนี้นะและตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะทำการปิดเจ้าตัวนี้ครับทำการปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถือครับผมเราจะทำการทดสอบว่าระยะการใช้งานของเขามีอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเราเดินออกมาตอนนี้ห่างจาก mercusys ออกมาแล้วนะครับแล้วเราจะเดินออกหน้าบ้านผมออกไปแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับดูว่าเราจะเดินห่างออกไปได้สักเท่าไหร่ครับแล้วมันยังจะใช้งานได้อยู่ไหม เดินออกมากันดูกันตรงนี้ครับผมนี่สัญญาณยังมีมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบตรงที่มันมีประมาณสัก2ขีดแล้วมันเป็นยังไงครับเดินออกมาบ้าบออกมาสัญญาณลดลงมาเหลือ2ขีดนะครับคุณผู้ชมในขณะที่ผมห่างจากเจ้าตัว mercusys นี่อยู่ประมาณสัก20เมตรได้แล้วฮะมาตรงนี้นะอ่ะผมมาทดสอบตรงนี้นะครับบ้านผมอยู่ตรงนู้นนะฮะคุณผู้ชมครับผมอยู่นู้นนะบ้านผมอยู่นู้นนะเดินออกมาดูตรงนี้ซิเรายังใช้งานโทรศัพท์มือถือของเราได้ไหมลองมาดูนะฮะเว็บไซต์ของ Apple จะเอา refresh นิดนึง refresh นิดนึงครับยังใช้ได้อยู่ไหม ปั๊บขึ้นมาฮะปั๊บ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 ขึ้นมาได้ไหมอ้าวยังใช้ได้อยู่นะฮะคุณผู้ชมครับผมลงไปที่เว็บไซต์อื่นซิลงไปที่เว็บไซต์อื่นนะเอาลองเข้า Google อีกทีนึงก็ได้ปั๊บอ้าวตอนนี้เราห่างจากตัวส่งโดยมีสัญญาณมีเสา <laughs> มีรั้วกำแพงกั้นอยู่2ชั้นนะครับมาในขณะที่ตรงนี้มี2ขีดนะฮะเราเดินมาอีกสักหน่อยเดิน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 อีกสัก10เมตรละกันยังจะใช้ได้อยู่ไหมเดินออกมาสัก10เมตรฮะปั๊บปั๊บปั๊บเดินออกมาอีกอ่ะตอนนี้สัญญาณยังมี2ขีดอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะเดินออกมาอ้าวห่างจากตัวบ้านผมตอนนี้นะฮะค่อนข้างจะไกลมากแล้วนะสัญญาณตรงนี้ยังมีอยู่ครับเดี๋ยวเราลองปิดหน้านี้ดูปั๊บฮะเปิดเข้าใหม่ Apple อีกทีนึงโชว์เข้ามาฮะ Apple อีกทีนึงเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมเข้าได้ไหม เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมยังใช้ได้อยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้ผมห่างจากเจ้าตัว mercusys นี่อยู่ประมาณ น่าจะประมาณ40เมตรครับประมาณ40เมตรและมีกำแพงกั้นอยู่ถึง2ชั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะครับผมเราจะเดินต่อออกไปอีกอ่ะลองเดินมาอีกสัก10เมตรยังจะใช้ได้อยู่ไหม เอามาละสัญญาณเหลือขีดเดียวแล้วนะฮะตรงนี้ห่างจากบ้านผมซึ่งอยู่ตรงนู้นครับคุณผู้ชมฮะ1-2 ขีดขอถอยมาอีกแล้วกันถอยมาอีกแล้วกันอ่ะ refresh อีกครั้งหนึ่งยังสามารถจะเข้าเว็บไซต์ได้อยู่ไหมลองดูซิปั๊บปั๊บปั๊บเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมยังได้อยู่ฮะคุณผู้ชมครับระยะห่างขนาดนี้คุณผู้ชมดูสิเราไม่ได้โม้กันนะให้คุณผู้ชมดูนะเราเชื่อมต่อกับเจ้า mercusys ตัวนี้นะครับผมและทำให้สัญญาณการส่งของคุณผู้ชมเนี่ยมันมาได้ถึงขนาดนี้เอ๊ะเราอยู่ตรงนี้นะเราห่างจากบ้านผมประมาณสัก40เมตรโดยที่มี กำแพงกั้นอยู่2ชั้นเนี่ยทีนี้เราลองมาเปลี่ยนสัญญาณดูเราลองมาเปลี่ยนสัญญาณเป็นใช้จาก Wi-Fi ของตัวที่บ้านโอเค Wi-Fi ตัวที่บ้านหาไม่เจอแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับผมนะผมถือว่ามันเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยฮะการที่เราลงทุนเพียงแค่200กว่าบาทนะครับในการที่ซื้ออุปกรณ์ช่วยส่งต่อสัญญาณขยายสัญญาณส่งมาถึงได้ณขณะนี้ที่ไกลจากบ้านเรามากๆครับผมใครที่ใช้อินเทอร์เน็ตที่บ้านอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องการส่งต่อของสัญญาณต่างๆนะฮะจัดการตัวนี้ได้เลยครับรับรองไม่ผิดหวังครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม zad Channel ครับสวัสดีครับ